สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะยังอยู่ที่ทางลงวัด ตรงซุ้ม ซุ้มประตูทางเข้าวัดนะคะ
แมนเด้อ
เรามาติด ติดนี้นะคะ
มันมันมันบ่ไหลได้เนาะแอมเนาะ
ผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ติดผ้านี่นะก็จะห่างๆนะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรูดมาใกล้ๆกันลมพัด ติดค่อนข้างยาก อันนี้ใช้ staple ใช้ staple ติด มัน มันต้องทำ คือถ้าไม่ทำมันจะเหมือนไม่ใช่งานบุญ เนี่ยนะคะ ฝั่งนั้น ได้เยอะแล้วล่ะ ร่วมด้วยช่วยกัน นี่ค่ะ สาวๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีหนุ่มอยู่คนเดียว หนุ่มท็อป แล้วก็คนนี้คือสาวสวย <laughs> ป้าลอง
จ้าสวัสดีค่ะ
สาวสวยและรวยมาก
ขอบคุณค่ะ อยากได้ความรวยบอกมาเลย
รวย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 
นี่เท่แท้เห็นบ่
แล้วแต่มันละเปลี่ยนไปนะคะ ไปไปมาๆก็มัดจุกแบบนี้
มัด มัดจุกที่เป็นโบก็บ่เป็นนะ
นี่เลย อันนี้ป้าลองพาทำนะก็มัดจุกแล้ว
เออ มัดจุกแล้วแล้วคำหามันจะเช็ดเพิ่นพันมาลายเดียวเนาะ
นี่นะ
เออเอาแดงเอาสีแดง
นี่ คนนี้นะคะพาทำที่แรกแม่แอมเนี่ยค่ะพาพามัดจุก
จ้า แม่ผู้ใหญ่ให้ก็ให้คืน
แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้หายใช่ไหมดูแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ให้
ติด staple นี่แบบนี้นะคะ
เพิ่นเพิ่นว่าสเตปเปิลนะเพิ่นว่า เอาติดกันแท้มีหูจักว่ามันไหลใช่กัน
โอ้ยลมพัดแห้งไหล ตรงโน้นก็พระอาจารย์นะกำลังจะเททางเข้าวัด สาธุ สาธุเพื่อฝนตก
บ่เคยเห็นจากเทื่อว่ามัดผ้าแปะ เขาพัดเอาเอาอันนั้นติดไหม
พาเจ็ด
พระเออ
พาเจ็ดสีมานี่เจ็ดแสง วันนี้บอก
พวกเราทำอะไร
โอ้ยถ้าฝนตกนะค่อยจะดีใจเหมือนค่อยถูกถูก
ฝนตกแล้ววันที่ชาวเจ็ดแล้วเฮาก็มาชะที่ดินนะ
มี มีซ้ำ มีซ้ำรางวัลที่หนึ่ง ซ้ำทื่อ ซ้ำทื่อเลข
ยี่สิบบาท
สามตัวยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทสิ
อัลโลวาแหลม
คันฝนตก ถ้าฝนตกวันนี้น่ะ
ถูกหวยยี่สิบบาท
ถ้า ร้อยหนึ่งเสียสะ
ร้อยหนึ่งยังว่าชุ่มชื่น
จุ่มชื่น
แค่เห็น
แต่ว่าเห็นก้อนเมฆก็ได้แห้งแล้วได้
อันนี้ขี้ร้ายอ่ะเอาออกก่อน
ขอฟ้าขอฝน
โอ้
ถ้าพ้นมาตกก็จับนางแมวแห่เลย
แห่แล้วจะตกไหมยาย
แห่แล้วก็ตกไว้แมวเฮือนอาดอนนั่นแล้ว
<laughs>
บ่ได้เอาแมวใครได้เอาแมวอาดอนมาแห่เลย
น่าสวยนะ
ถ้าบ่มีแมวแล้วให้ค่อยให้แม่แหลมนะแต่งค่อยเป็นแมวแล้วก็ให้เขาหาม
เอาสีแดงใส่ด้วย เอาแดงใส่นะ
ให้เขาหามขึ้นขึ้นตะแคร่แล้วก็แห่เลยนางแมว ให้เขาแต่งหน้าค่อยเป็นแมวเด้อ
มันจะ มันจะไม่ใช่นางแมวแล้วจะเป็นนางโลง
ก็มันไม่มีแมวไหม
<coughs>
พอมาได้เลย
นี่นะคะไม่เอายาวแล้วก็เอาซ้ำนี้แล้วค่ะมันยังอัพไว้แน่ นี่นะคะ
เอาคุณไม่ไปสะ
เออตรงนี้ทำไมไม่มีสีเขียว
ยาวแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่ได้ย้ายนะคะยังไม่ได้ทำสองชั้นแบบนี้นะ คือจะทำ
ไปยายดูไปแก้มาเหรอตรงนี้นะ
จะทำตรงนี้ก่อนมันล่มนะคะแถวนี้เดี๋ยวก็ย้ายไป
ออกการกับอาเลิฟนะออกการที่ตรงกลาง
โน่น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวย้ายก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ หมอลำ ซิ่ง